มาแล้วแป๊บแป๊บ
ฮัลโหลครับผม
ใส่หัวแก๊ปมาเดินกุ๊บกับครับผม
<laughs> เอ่อเบอร์อะไรนะครับ
ศูนย์เจ็ดหกศูนย์เอ้ยเดี๋ยวนะลืม
ศูนย์
ศูนย์เจ็ดหกศูนย์หกครับผม
ศูนย์เจ็ด หกศูนย์หก ศูนย์เจ็ดหกศูนย์หกใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคจ้า
ผมชื่อซีนะครับและไม่เล็กนะครับ
สี่ เย็ดด้วยไม่เล็กด้วย เข้าไหมครับ
ไม่เข้าครับ
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว ลืมเติมเงินนะเปล่า มือถือมีเงินหรือเปล่าครับ
น่าจะไม่มีครับผม
ลืมเติมเงินหรือเปล่า
อะไร เบอร์เบอร์มาใหม่พี่เบอร์มาใหม่
ศูนย์เจ็ดหกศูนย์หกครับผม
ศูนย์ เจ็ด
ไม่ลืมเติมเงินไปเนี่ย
หก
ตู้เติมเงินอยู่ไหนตู้บุญเติมในเมืองนี่
เอ่อ ศูนย์เดี๋ยวเอา
ผมว่ายังไม่เข้านะครับ
สวัสดีครับผม เบอร์กว่าจะได้โอ้โหอย่าง
ใหม่เทคสอง <laughs> หูย
เทคสามไปแล้วเมื่อกี้โอ้โห สุดยอดไปเลยโอ้โห
หูย ว่าแต่พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมชื่อมาโลครับ
ว่าแต่พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมชื่อมาโล
โอ้คุณมาโลเออพอยืมสองร้อยไหมครับ
ที่มาโล มาโลที่แบบที่เขาเอ่อร้องเพลงอันเนี้ยลมหายใจเข้าแบบเนี้ย
ผมไม่เคยฟัง ผมไม่เคยฟังอ่ะ
คุณไม่เคยฟังหรอตอนเด็กครูก็เปิดให้ฟังไม่ใช่หรอ
ไม่ผมนั่งหลับ
นั่งหลับพี่ซีพี่ซีพี่ซี พี่ซีที่เป็นพิธีกรใช่ไหม
ไม่น่าผมว่าไม่น่าใช่นะครับ
ไม่ที่เป็นพิธีกรที่เป็นดาราใช่ไหมพี่ซีใช่ไหม
หนึ่งสองสาม ranking show
ยัดโด
นั่นไงนั่นไงจำเรื่องชื่อรายการนี้ด้วยโอ้โห
โอ้โหแบบนี้สิ ขอจูบนะ
นี่สิ โอ้โห โอ้โหโอ้โห
จูบนะ จูบนะ
โอ้โหโอ้โห
ใช่ไม่ตอนนี้ก็ทำไม ตอนนี้ก็น้ำลายเต็มไมค์แล้วครับ แต่แต่พี่แต่พี่อายุเท่าไหร่ครับ
ไม่ที่ใช่เป็นใหม่เลย ครับ
ไอ ซี ก็ได้
ไอซีสิบห้าครับ
อ๋อ หนึ่งล้านสิบห้าใช่ไหมครับ
โอ้โหไอซีสิบห้าขวบครับ
อ๋อสิบห้าขวบ
ครับผม
อ๋อเด็กน้อยรู้ไหมผมเท่าไหร่ ผมสามขวบครับ
กำลังจะพูดสองเลยตะกี้เนี่ย โห โอ้
ว่าไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไงโอ้โหโอ้โห
นี่ไง โอ้รถอย่างสวยอ่ะพี่ดูดิโอ้ย
โอ้โห โคตรสวยโอ้
รถยังสวยอะดูดูดิโอ้โห
โอ้ โอ้ พัดโอ้โห
ใหญ่
รถยังสวยดูดิโอ้โหอ่ะเอา
โอ้โหรถ
อ้าว
เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับและวันนี้ก็มาอยู่กับผมในประเทศที่มีชื่อว่าเอดนะครับ ace town ทำไมมันถึงชื่อว่าเอดพอดีว่าคนเป็นเอดเยอะแฮ่ไม่ใช่ครับประเทศนี้ก็เป็น เปิดใหม่นะครับอย่างเท่เลยผมชอบระบบเขามากระบบฟาร์มเขามาก
รับเงินกินกระเป๋าไหมครับ
รู้ไหมฟาร์มอะไรฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่ฟาร์มเฮาฟาร์มงูแฮ่ไม่ใช่คนละฟาร์ม
โลค่า สนใจหนังสือข้างหลังผมไหมครับ น่าสนใจนะครับ
ฮะ
หนังสือข้างหลังผมเนี่ยโหเพิ่งสังเกต
โอ้โห โอ้โห
โห
โอ้โห
โอ้โห
เพิ่งสังเกตเหมือนกันโอ้โหเฮ้ย
โห
คุณคุณคุณผมรู้สึกว่า
ครับผม
รัฐมนตรีเขายิ้มอยู่นะ
เขา
ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแองเจลิสใต้
เมื่อเขามาผิดประเทศครับ
แล้วก็
ต้องประเทศไทยเลย
ใช่ครับ แล้วก็ประเทศอ่าประเทศอะไรนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนประเทศอุบลราชธานีใช่ใช่
ประเทศอุบลราชธานี
ใช่มันเป็นประเทศนะ
มันอยู่ทวีปไหนครับ
เฮ้ยทวีปเอเชียตะวันตกเฉียงเหนือครับ
เสียงเสียงเหนีย เสียงเหนียครับเสียงเหนียครับ
ครับผม
ร้านนี้สามารถจ่ายได้ผีเผาได้นะครับสนใจไหมครับ
คุณครับคุณครับ
ลูกค้ามีออมเบอร์ไหมครับ
ผมมันมีคุณครับคุณเห็นไหมที่ผมถืออะไร
เอ่อมีดครับ ลูกค้ามีออมเบอร์ไหมครับ
member เหรอ
ครับผม
ผมไม่เอา member นะไหมผม member พี่ได้ไหม
What? What the fuck? ได้ไปแล้วนี่ครับ
คิมมี่โอ้ได้แล้วเหรอลืมไป
คุย คุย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 
ลืมไป ได้ไปแล้วก็ลืมไป
คุยคุยคุย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คุยจะเฮ้ยจะอาจจะปะให้จับจะเฮ้ย
คิมมี่เนี่ยโต อะไรเนี่ย
ตั้งซื้อขนาดยังยังเก็บเลยดูดิโอ้โห
เอาไปอ่านได้ไหมอ่ะรู้จักหนังสือทองหล่อไหม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ทองหล่อ
เอาเร็ว
ลืมชื่อเฉยเดี๋ยวก่อน
รู้จักว่า รู้จักราชดาไหมครับ
รัชดามันคืออะไรครับ
ครับผมมันคือประเทศครับประเทศราชดาครับ
ประเทศรัชดาอ๋อ
ครับผม
ผมไม่รู้ว่าทำไมเซเว่นมันถึงเป็นเลขเจ็ดน่ะ
ทำไมครับ
เซเว่นอีเลฟเว่นตื้อตื้อ
ผมว่าหลอดไฟตรงนี้สวยดีนะครับคุณคุณลองมองดีดีครับ
ใช่ ครับผม
นั่นน่ะหลอดไฟตรงหน้าเนี้ยผมว่าสวยดีนะครับ
มันสวยอยู่นะ
ใช่ครับสวยเหมือนคุณเลยครับอุ้ย
ทำไมถึงสวยอ่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห
โหรถยังสวยดูดิ
รถยังสวยโอ้โห
โหดูแม็กดิ
ยังหรูเลยโอ้โห
ร้อนนี่โอ้
โห
แม็กโอ้โห
โห
แม็กยังสวยแม็กยัง
ฮะ
แพงอ่ะโอ้โห
เงาเลยดูดิ
ระอวยกันจังเลย
โหดูไฟหน้าดิ
ไฟหน้าไฟท้ายปั้นดีดีโอ้โหอยากเอามือเป็นลูกสักที
โอ้ โห
เดี๋ยวพี่ชายเป็นไรก่อนครับ อะไรอ่ะ
ผมเป็นโรคสันนิบาตอยู่ครับผมตอนนี้
คนเขากลัวหมด
ฮะ
หมอรักษาไม่ได้
แล้ว ดูทรง
โรคสันนิบาตแดก
สักพักต้องไปเช็คต้องไปเช็คสมองที่โรงพยาบาลแล้ว
ใช่สมองโรงพยาบาล
น้ำน้ำอะไรนะ
พี่อาบน้ำดีกว่า
น้ำอะไร น้ำ
ลืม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 
อาบน้ำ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 
ลืมลืมไป
เฮ้ยพี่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 
อุ้ยสบู่ตกเดี๋ยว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 ผิดห้องกูเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
ผมว่ามาผิดห้องชัวร์ชัวร์
ใช่อันนี้เป็นผู้หญิงไม่ใช่หรอเดี๋ยวก่อน
คนไม่อาบน้ำด้วยกันเหรอครับ
โอ้โหรถสีขาวโอ้โหพระเจ้าโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันถีบรถพี่ได้ไง
รถเขารถเขาโอ้โห
ขอโทษ ขอโทษพี่พี่กระลำพี่กระลำ
เอ้มีตังค์แล้ว
พี่กระลำครับผมขอโทษ
เฮ้ยมาโลช่วงนี้พี่ไม่ตังอยู่อุ้ยพายงามเหรอ
อะไรอะไรพายงาม
โอ้โหหายไปนานเลย
พายงาม
เฮ้ยพายงาม
ติด
เฮ้ยผีพายเหรอ
คิดถึงจัง
ผีพายก็มา
เลย
หายไปนานเลยอ่ะ
สามเดือนเอง
โอ้โหสามเดือนเอง
ผมว่าไปเออผมว่าเฮ้ยพี่
ครับผม
โอ้โหโอ้โหโอ้พระเจ้า
ดูกระจกดีดูกระจกรถ
ดูคติโอ้โห
โอ้ยคนดีไปแล้วอ่ะ
เขาไปกันแล้วอ่ะเขาน่าจะ
เราออกจะเป็นมิตร
มิตร
ไม่เราจะเป็นมิตรใช่เดี๋ยวสักพักเราจกกระเป๋า
ใช่มิจฉาชีพ
ผมขอบ้างผมหิว
หิวเหรอ
กินหญ้าหญ้าเยอะ
โอ้โห เสียงกินข้าวหน้าเท่เลยโอ้โห
เอ เอส เอ็ม อาร์
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับพี่สาวชื่อนาจาใช่ไหมครับ
เนี่ยผมเล็มหมดแล้วเนี่ยเล็มจนสวยเลยเห็นไหม
ชื่อก็บอกอยู่ว่าชื่อเล็มต้องเล็มอยู่แล้ว
เจ้าของเขามาให้ผมกินแล้วเจ้าของบอกว่าผมกินเยอะไป
เพื่อนพี่ชื่ออะไรอ่ะผู้หญิงคนนั้นชื่อว่า
ชื่อธาดาน้องน้องธาดา
เมื่อกี้ผมเรียกเขาผิด
พี่เลมีป๊อปคอร์นไหมพี่
เรียกว่าอะไรอ่ะ
ผมจำไม่ได้เลย
เลขเลขอะไรครับ
เลขเลข
ลืมเฉย
เลขสิบ
อย่างวะเนี่ย
ลืมพี่ผมลืม
ไปไปธาดา
ทำไมพี่มันหล่อจังเลยอ่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรครับค่อยไปตามตอนเช้าไป
ขอบคุณครับ
กับกับพี่ก็ไม่ให้แล้ว
ยิ้มหน่อยครับ
พี่เลขอะไรพี่เลขอะไร
ยิ้มหน่อยครับ
นักข่าวใช่ไหมครับ
สองเจ็ด
พี่เป็นนักข่าวตอนไหน
เฮ้ย
ตากล้องใช่ไหม
เอางั้นเลยเหรอ ฮัลโหลเดี๋ยว
เดี๋ยว
สองอันก็พอแล้ว
ขอสัมภาษณ์คุณได้ไหม
ผมให้มันเดียว
มีแค่นี้
เขาไม่พูดกับผมมา
ใช่เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มตอนเช้า
ผมไปเล่นด้วย
เราเราจะไปกันถึงที่เหรอเหรอฮัลโหล
หน้าคุณใหญ่เต็มเฟรมเลย
เฮ้ยมันไม่ดีไม่ดี
พี่พี่พี่ครับว่าเราไปตกตกเบ็ดดีไหม
เอามามามา
ไปไหม
ตกเบ็ดกันครับ
เกาะเกาะ
ไป
แล้วมันเกาะยังไงอะ
ไปไปตกเบ็ดกัน
ให้เขาลุนแล้วผม
ครับผมไปขี่คอกันไปครับ
ขี่คอ
เฮ้ยนี่ไงไปกับช่างช่างช่างรับน้องผมไปด้วยน้องผมไปหน่อยฮะน้องโบ๊ท
ครับหน้าแทบบื้อเลยเมื่อกี้
ไปเจอที่อู่เลยฮะครับขอบคุณมากครับ
เจ็บช่วงช่าง แดดออกนึกว่าจอกเข้าลังอะไรวะเนี่ย
อุ้ยคุณมาริโอ
ว่าไปพี่
ฟ้าผ่า
ไป
พี่ฝนมันดังมากเลยอ่ะแต่ผม
ตกเบ็ดดีกว่าตก
ใครแล้ว
อุ้ยอะไร
เฮ้ย หายหนาวแล้ว เฮ้ยเสื้อเปียกเสื้อเปียกมาเลยเออถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อก่อน โอ้ โอ้
โห มันหลอก
อย่าบอกนะว่าบุพเพสันนิบาต
บุพเพบัตทยักษ์
บุพเพบัตทยักษ์
โอ้